แสนปี
นะ
นี่นี่ปีเรียวโกน
ว่าไทย อ๋อ
โอ้ยมาแซนปีมันลวกผัดตุกเยอะโกนตี
คือก็ถึงหัว
นี่ นี่น่ะเหรอสอง
นี่นี่เจ็ดเดือนอันนู้นอันนี้โจเก้าเดือน
เจ็ดเดือนเนาะ เก้าเดือน
เออ
โอ้
เหมือนกัน
วัวเก้าเดือนนี่ตัวดำนี่เนาะ
มีแต่ตัวเมียต้องสอง
โอ้โชคดีแท้เลยตัวเมียทั้งสองเลยเนาะ ดูมันกินหญ้าสิ อันนี้พันธุ์ช่วยพันธุ์เวียช่วยเสด
บามัน
บรามันเนาะ
อันนี้ก็
อันนี้ตัวเมียเนาะ
เนี่ย
เมีย
สุดยอดเลยดูสิตัว
อันนี้ปีศาจแดง
นี่นะพ่อพันธุ์ปีศาจแดง
โอ้อันนี้ปีศาจแดง
ปีศาจแดง เตเกิดเด็กแม่เวีย
โอ้โห
เวียมันแดงนู้
เออไม่แดงเนาะ
บ่แดงพังนู้
มันเป็นดอก
เดี๋ยวคอยนี่ได้เรียกซ้ำหนึ่ง
ใช่ท่านผู้ชมดูสิวัววัวผีมากเลยเนาะ
นี่เพิ่ม เพิ่มโจเจ็ดเดือนเลย
บาท อ่ะอันนี้ท้องเจ็ดเดือน
พอจะเดือน
โอ้
นี่โกนเนี่ยเวีย
ครับ
เพิ่มตี
ท้องเจ็ดเดือนเลยอันอันนี้อันนี้เจ็ดเดือนอันนี้อันนี้ลูกนี่ติดกี่เดือนเลยนี่
อันนี้ มีแต่
อ๋อ
เก้าเดือน
เก้าเดือน
ออกเดือน
โอ้ย
กุมภา
อันนี้ผมเปียชะโมดหรือหรือเอาเอามามามาติดเข้ามา
เดือนกุมภา
เป็นเทียมหน่อย
ผสมเทียมเนาะ
สมเทียมอันนี้อันนี้ให้ขมูล
ตัวนี้น่ารักมากเลยเนาะ
เออ
ตัวนี้น่ะ
อะไรก็ดีนะผมเลย
อันนี้โอน
ใช่ตัวนี้นะโห
อันนี้โอน จูเจ็ด
เป็นแบบ
เยอะไทย
เดือนเฮ้ย
ที่มัน
ใช่ โอ้โห
มือแต่คูบนี่นี่ คูบ นี่สี่
งามเนาะ เลี้ยงไม่ยากหรอกเนาะแม่น่ะ
เต้เวยเบิดเคยเคยเวียพงกูพงกีมันเจ้าแต่จิพเนจานแต่
เออ เห็นไหมล่ะพอตา
เวียสโกมเนาะ
คนรักเออมันผอมกรองเนาะ
อืมโพมใช่ไหมก็แง่งก็งังอันนี้มืออ่ะ
เนี่ยวัวเงินแสนเนาะวัวเงินแสนจริงมิน่าสุพรรณมันชอบเลี้ยงวัวแบบเนี้ยมันได้
โอ้กว่าพัน
พันกี่
ได้ราคา
เรียกตาปูพันแย่พัน
เลี้ยงง่ายเน่แม่นะเน่ ดูสิถ่ายภาพออกมามันก็
นี่ก็สเมาก็ไปเจริญ
เออยายปลูกไว้บอกเออ
เตรทม ปลูกไว้เลย
เอา
อืม
กระเจียวน้องได้ว่ะ
ตามได้
ครับ
มีอันนี้ก็ ตาจางไว้ที
อืม
โอ้ยเนี่ยจองหอยเบล
อ๋อบอก
โจดิ้งดิ้ง
โอ้ยตีปีดอง
สี่ สี่ตัวเนาะสุดยอดเลย
ดะโอ้ยตีปีดองเนี่ยคือซ้อนหรอ
ครับ สะอาดสะอ้านวัวเนาะ
อืม
อ๋อนะ
เปียไม่ไม่มันสะอาดน่ะ
อืม
ดูผิวพรรณ
นี่นี่กีเนี่ยจะเกิดกีโมเคินกีจังบาน
นี่เนาะ บอก
นี่นะ
โอ้ย
กีสไลน์จะมือแต่ดิ่งดิ่งมายัวดิ่งเอ้ย
ราคาเยอะได้เนาะถ้าอันนั้นท้องแล้วก็สามารถปล่อยได้แม่น
ทองแล้ว อันนี้ก็ปล่อยได้อันนั้นมันจะโผล่เป็นใหม่
อืม โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเนาะ เนี่ยอันนี้คืออันนี้ชอบใจตัวนี้งามบรามัน
เวลาอาจารย์จับที่บ้านโอ้ยคือได้คือถึงได้กอไปเลย
เหรอ
กอเวียนมือกอเวียสยุสยุ
โอ้โห
จับในกออยู่
แต่โชคดีปันตัวเมียเนาะ
อืม
โอ้แต่เองเจียมวัวสนะซัม
จะมือตาลิกมือตี
ครับ เดี๋ยวลุ้นลุ้นตัวนั้นเนาะเจ็ดเดือนแล้วเนาะ
กามันเรื่องหนังจึงนะสเมา
ปก ปกติกี่กี่กี่เดือนมันคลอดวัวฮะ
เก้า
เก้าเดือนเจ็ดแปดอีกสามเดือนลุ้นรอลุ้น
อืม เออ
รอลุ้นอีกสามเดือนเนาะตาเนาะ
สามเดือน
อืม
สามเดือนเวียก็
ดี ครับ
เวยกุมภา
กุมภาเนาะ
อืม
โอ้สุดยอดเลยแต่แรกแล้ว
กีกีเนี่ยเอาติ้งกีมันยั่ว
เออ ครับ
มันยั่วแล้วก็บ้าเองยั่วนี่ก็โยโมมัน
โอ้
กูลองเลยโยจุอย่างนี้
เห็นไหมล่ะ
เมียนแต่กูก็มุมต่างปีนู่นก็มุมมุมเนี่ย
จ้า ครับ งัวสาวเนาะหรือท้องแรกล่ะหรือท้อง
เป็น ท้องแรก
สุดยอดเลยเนาะ
นี่ท้องสองแล้ว
ท้องที่สองในท้อง
เพิ่มอยู่
ทีนี้มันเตือนหาวกู
ครับ
กู
ดีใจเนาะพอมันมีมีวัวอยู่เลี้ยงเนาะตาเนาะ
โอ้
อัจฉริยะทอดแกเงา
เรียกยับแบบพูดเองเหรอ
เออ ครับ อืม
กินเอาก็เมงก็เมงก็ได้
จ้าเนาะ
หน่อย
<laughs> ไอตอนนั้นไม่อยากได้เนาะนี่พอมาพออายุเยอะแล้วเฮ้ยอยากจะเลี้ยงอยากจะอะไรมันก็
เอออายุ อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วเนาะ
เอ้คือแต่เจ๊พอคือแต่จ่าเธอไว้บ้านเธอเมื่อลิงลิงอย่างนั้นนะ
ครับ โอ้
ใน ในจุดดักปรังก็ได้ตึงเทรนี่
ครับ โอ้ใช่ใช่เนาะแล้วเนี่ยวิได้มูลผองบ้านน้องไอบ้านตรงอวยตัวดาเสรมัน
เนาะ
ประโยชน์ทุกทุกอย่างเนาะวัวเนาะ
ในก็จะเมืองอาณากันติดซีซับตะเลีย
ครับ
เขาก็จีไปเจียนเล็ดออก
อืม เออ โอ้ โอ้จุดอันนี้เนาะแม่นะ
แต่ก็ได้แยงทอง
บ้าน ดูแลดีจน
บ้านหลังเติมเมียนแยงต
ครับสงสารเนาะ
ี ยากันยุงเวลออก
อืม ยากันยุงก็หมดไปหลายเนาะ
โอ้ ยมา
บ้านมันเนี่ยสาร
มาตึดปี
ครับ
มาตึดปีกลองมา
บ้านเนี่ย
มันใช่ไหมเนาะเพราะยุงมันเยอะ
ตึดปี
แต่อันนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยเนาะ
แต่
โอ้
อันนี้
เจียวเจียวนี้บางนานี่ชวนกราวมือจะไปปิ้ง
นี่นะ
ก็ไปปิ้งใส่โยโอโมดะกระเป๋าชีดงบ
อืม ครับ
แบบนะแบบโอโม่
อ๋อโอโมฉีดพ่นมัน
ในเออในเวียปปูกไหมเนี่ยแต่
เออ ใบจับเรือเยอะ
อ๋
ไปปะ
จับสลาไปงบ
ปะสลาบเวียก็เวียเงือบ
อ บอ น่านวิธีกำจัดยุงเนาะภูมิปัญญาของตาเก่งมากเลยเนาะอ๋อแต่หาภูมิบ้านความรู้มาเป็นไหนถึงได้รู้ว่าโอโอโมเนี่ยพ่น
โอโม
ดีผมกินไงไง
คง
ครับครับสุดท้ายได้ผลจริงๆเนาะ
เออใบชอบทุกชอบผู้ผู้ใบ
หน่อย
ครับ
ผู้ปรุง
ใบเวีย
แต่ไปเจ็บ
เออ
ปปูแต่ไปเจียบ
เจ็บสลาเวีย
เจียบสลาบเจียบจึงเวียคือเต้าด้วยงบหน่อย
ครับ อ๋อโอเค
เรีย
จนเอาตางั้นโอเคขออนุญาตเนาะตัวไทยเรือต่อขอบคุณมากได้ความรู้มากมายเลยตามมาดูเดี๋ยวเรารุ่นสะเดือนอีกสามเดือนเนาะ
เออ
ตัวนี้ว่าจะตัวผู้ตัวเมียเดี๋ยวจะมาชมกันต่อไปเนาะ
จำมือตาลี เออ จำมือได้จะมี
ดีดี